หุ้นกู้บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ บี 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 ลบนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะครับ บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดนะครับ เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะ ซึ่งเป็นอยู่ใน top นะครับของด้านอสังหานะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนเสนอยื่นเสนอร่างแบบรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันโดยบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ โดยเสนอขายหุ้นกู้จำนวนหนึ่งชุดด้วยกันนะครับ เป็นการเสนอขายครั้งที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด นะครับ อายุ สอง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ราคาเสนอขายนะครับ หน่วยละ หนึ่งพัน บาท มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท เสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วยนะครับ คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ โดยอยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ วงเงินหุ้นกู้รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ การเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้นะครับ เสนอขายต่อนักลงทุนทั่วไปแล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ บี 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 ลบ แนวโน้มดับคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ที ที ตี้ จำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ บิยอน จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับระยะเวลาการจองซื้อ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ กันยายน และ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ขออนุญาตให้ดู fact sheet นิดนึงนะครับ fact sheet บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ ห้า ใน แปด อันดับความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงอยู่ปานกลางนะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้ได้แก่นะครับ มี สาม หัวข้อหลักๆ หนึ่ง ความเสี่ยงจากภาระหนี้สินทางการเงินของบริษัทที่อยู่ในระดับสูงนะครับ ภาระหนี้สินทางการเงินของตัวบริษัทเอง ยังอยู่ในระดับสูงช่วงหนึ่ง เนื่องจากต้องใช้เวลามากขึ้นในการทยอยขายสินค้าเหลือขายนะครับที่เหลืออยู่ ทั้งนี้มูลค่าโครงการที่เหลือขายของโครงการที่พัฒนาโดยบริษัทเองและพัฒนาภายใต้กิจกรรมร่วมทุนปรับ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาท ณ เดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด จากประมาณ สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท ณ เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า แล้วก็ความเสี่ยงเกี่ยวกับสภาพคล่องและการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ตัวธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก จนกว่าบริษัทจะได้รับการชำระเงินส่วนใหญ่นะครับของมูลค่าขายในวันโอนกรรมสิทธิ์ ซึ่งบริษัทมีระยะเวลาในการบริหารโครงการประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ขึ้นไปแล้วแต่ขนาดของโครงการจึงมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการบริหารสภาพคล่องทางการเงิน และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่จะต้องใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงด้านการเงินจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับ แบ่งออกเป็นผลกระทบต่อการตัดสินใจนะครับ ซื้อที่อยู่อาศัยของลูกค้า โดยหากอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินกู้เพิ่มสูงขึ้น จะส่งผลต่อการตัดสินใจนะครับ ซื้อที่อยู่อาศัยของลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัย ทำให้ลูกค้าอาจจะชะลอการตัดสินใจซื้อได้ ซึ่งบริษัทมีการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริษัทสามารถจัดเงื่อนไขการซื้อและผ่อนดาวน์ได้อย่างเหมาะสมเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินสำหรับลูกค้านะครับ ที่มีผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทให้น้อยที่สุด แล้วก็ผลกระทบต่อต้นทุนทางการเงินของบริษัทนะครับ เนื่องจากบริษัทมีการกู้เงินเพื่อใช้ในการพัฒนาโครงการต่างๆของบริษัท โดยเงินกู้ดังกล่าวมีอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะครับ การเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยจะทำให้ส่งผลกระทบต่อต้นทุนทางการเงินของตัวบริษัทอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห ห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ